คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจสำหรับยุคนี้มากๆกันนะคะ ก็คือในปัจจุบันหลายๆคนที่มีการอยากคุมกำเนิด ก็ต้องบอกว่าเขามีหลากหลายวิธีการมากๆนะคะ แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการโยนภาระมาที่ฝ่ายหญิงกันทั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นการทานยาคุมใช่ไหมคะการฉีดยาคุมหรือแม้กระทั่งการ
อืม
ตัดทำหมันของคุณแม่ที่หลังจากคลอดแบบอัตโนมัติเลย โดยที่ไม่ได้ค่อยมีการพูดถึงการคุมกำเนิดผ่านทางเพศชายสักเท่าไหร่นะคะ หนึ่งในนั้นก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มีการคิดค้นนวัตกรรมอันนี้ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม เกิดจากคุณที่ชื่อว่าคุณเรเบคก้าไวส์นะคะ เป็นบัณฑิตที่จบจากคณะการออกแบบอุตสาหกรรมจากมหาวิทยาลัยมิวนิกค่ะ น่าสนใจมากตรงที่ว่าเขาเนี่ยมาจากประสบการณ์ตรงเลยค่ะอาจารย์ ก็คือเขามีการทานยาคุมเยอะมากๆ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มมีแฟนไปจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง
อืม
แน่นอนว่าผู้หญิงเราไม่ได้เหมาะกับการทานยาคุมกันทุกคนนะคะ แล้วทำให้เขาเนี่ยก็เลยหันมาคิดว่าเอ๊ะ ถ้าฉันไม่ทานยาคุมเนี่ยแล้วมันจะมีวิธีอื่นไหมที่สามารถทำให้คู่เราเนี่ยคุมกำเนิดได้อย่างดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีทั้งสองคน เขาก็เลยมีการคิดค้นตัวนี้ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมก็คือเป็นนวัตกรรมที่เขาเรียกว่าอ่างอุ่นไข่ค่ะอาจารย์ได้ยินชื่อแล้วอาจารย์รู้สึกไงบ้างคะ
ครับผม รู้สึกสบาย
<laughs> คือต้องบอกว่าตัวนี้นะคะคุณผู้ชมเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับถ้วยใบเล็กๆ ที่จะเป็นการ ทำเทคโนโลยีตรงที่ว่าจะเป็นการใช้แสงอัลตราซาวด์เนี่ยค่ะเข้ามาทำให้น้ำที่อยู่ในอ่างเนี่ยคือเขาจะมีการเทน้ำลงไปในอ่างนะคะคุณผู้ชม ซึ่งปริมาณน้ำเนี่ยเขาบอกว่าแตกต่างกันแล้วแต่ลักษณะของอัณฑะแต่ละคน คืออย่างบางคนมีความเล็กใหญ่อันนี้น้ำต่างกัน พออุ่นแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็จะมีการให้คุณผู้ชายเนี่ยเอาไข่ลงไป ในอ่างเล็กๆกระจิ๋วหริวตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคลื่นอัลตราซาวด์ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมมันจะทำปฏิกิริยาส่งกระแสคลื่นเนี่ยไปที่ภายในลูกอัณฑะทำให้มีการยับยั้งการผลิตอสุจิออกมาทำให้คุณผู้ชายเนี่ยไม่มีอสุจินะคะทำให้เอาง่ายคือเป็นหมันชั่วคราว อย่างสถิติตอนนี้ที่เขามีการทดลองใช้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยทำให้มีระยะเวลาการเป็นหมันชั่วคราวเนี่ยบางคนเป็นเดือน บางคน2เดือน แล้วก็ยาวที่สุดที่ตอนนี้เขาทำสถิติก็คือครึ่งปีค่ะอาจารย์
อืม
ทำให้ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยผู้ชายสามารถที่จะคุมกำเนิดควบคู่กับผู้หญิงไปได้แล้ว อย่างกรณีของคุณรีเบคก้าเนี่ยเขาทานยาคุมไม่ได้ เขาก็เลยให้แฟนเขาลองใช้เป็นนวัตกรรมตัวนี้ อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะอ่างอุ่นไข่
ไม่ใช่ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเทียบกันแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นพวกแบบการทำหมันที่ไม่ต้องใช้การผ่าตัด
ค่ะ
ซึ่งของผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีใดการใช้ยาคุมการ
อืม
ทำหมันผู้หญิงเนี่ย มันวุ่นวายมากกว่าอยู่แล้ว
อ่า
ของผู้ชายเนี่ยจริงๆแล้วการทำหมันผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นการผ่าตัดเล็กมากๆครับซึ่งจริงๆก็กระบวนการก็ไม่ได้มีอะไรนะแค่ไป รัดตรงท่ออสุจิแต่ว่าความเชื่อแล้วกันนะทัศนคติของรุ่นเก่าๆ สมมตินะครับต่อให้เป็นคนเจนแบบสมมติรุ่นผมเนี่ย ถ้าเดินไปแล้วบอกพ่ออย่างเงี้ยพ่อผมก็จะมองหน้าแล้วแบบ เพื่อ อันนั้นความรู้สึกที่บอกว่าเราเป็นผู้ชายหรือว่าเราไม่มั่นใจเพราะนั้นความท้าทายตรงนี้ก็คือเมื่อทำไปแล้วมันย้อนกลับไม่ได้
ค่ะ
มันก็เลยเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเขาไม่ค่อยอยากจะทำกัน หลักของ non reversible เนี่ยครับเขาก็เลยบอกว่าขอปฏิเสธ หลักคิดอันเนี้ยมันก็เลยเป็นการที่บอกว่าเพื่อจะตอบโจทย์ทัศนคติว่าไม่เป็นไรนะการทำหมันตรงนี้มันเป็นลักษณะของการทำหมันชั่วคราว มันก็น่าจะเป็นการช่วยที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยอาจจะมีทัศนคติเชิงบวกกับการทำหมันมากยิ่งขึ้นซึ่งในภาพรวมมันก็ดีนะครับ แต่ว่ามันก็มีอีกเทคโนโลยีหนึ่งครับมันชื่อ Contraline เป็นเทคโนโลยีที่ใช้วิธีการยิงเจลเข้าไปแล้วก็เหมือนไปตรงท่ออสุจิเงี้ยครับทำให้เหมือนไปล็อกมันไว้พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บมันก็จะคลายตัวออก
อืม ค่ะ
ซึ่งโดยเทคโนโลยีที่เขาคิดมาทั้งหมดเนี่ยครับก็จะไปน่าจะไปเรื่องของการที่จะไปตอบโจทย์ทัศนคติมากกว่าความคิดเชิงกายภาพถ้าเกิดเป็นปัจจุบันเนี่ยผมก็เห็นแบบดาราหลายคนที่เขามีลูกเยอะเนี่ยเขาก็แบบโหแมนมากเลยเดินไปถึงเขาทำหมัน
อืม
ซึ่งเขามีลูกเยอะแล้วมันก็จบแต่เกิดบางคนยังไม่มีบุตรหรือก็ไม่แน่ใจว่ามีอีกคนดีไหม
ค่ะ
การที่เหมือนจะบอกว่าต้องทำหมันนะมันก็อาจจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ รับยากนิดนึงในเชิงทัศนคตินะครับซึ่งก็ อ่างตัวนี้ก็น่าจะดีนะครับ <laughs> หนึ่งก็คือไม่เสี่ยงด้วยไม่ต้องกังวลด้วยแล้วก็ขั้นตอนมันก็อาจจะลำบากนิดนึงเดี๋ยวเขาคงจะอินเสิร์ตรูปนะครับว่ามันจะไปอุ่นกันยังไงกันนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่านั่นแหละครับก็ถือว่าเป็น นวัตกรรมที่ช่วยในเรื่องของการที่หาทางออกที่แก้ไขในสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นเชิงกายภาพอย่างเดียวแต่ช่วยในเรื่องของการแก้ไขในเชิงทัศนคติพร้อมกันไปด้วยครับ
ค่ะ อืมพี่นุกพี่ออยเหรอคะฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยได้ไอเดียในการที่จะเอามาเปิดให้บริการสำหรับการคุมกำเนิดผู้ชายในเมืองไทยบ้างไหมคะ <laughs> หรือว่าเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
มองไม่ออกเลย
จะมองว่ายังไงดีนึกไม่ออก
มองไม่ออก
คือมันล้ำมากต้องบอกว่ากลายเป็นว่าจากที่ผู้หญิงเราเนี่ยทานแค่ยาคุมกำเนิดใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งการคุมกำเนิดแค่ฝ่ายหญิงแต่พอมีอ่างตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์มองไหมคะว่าอนาคตอาจจะมีนวัตกรรมที่กับคุณผู้ชายมากกว่าอ่างตัวนี้ได้
ผมว่ามีครับอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังแต่ว่าผมประเด็นที่สำคัญก็คือสมมุติว่าเราแต่งงานแล้วเนี่ยอันนึงก็คือการวางแผนบางคนอาจจะไม่เคลียร์
ค่ะ อืม
จะมีลูกเมื่อไหร่ดีคุณเร่งมีลูกก่อนไหมไอ้การตัดสินใจตรงนี้ผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ในอนาคตเนี่ยน่าจะต้องการ คนที่เป็นเหมือนเพื่อนแนะนำ
อืม
จะบอกเขาว่าจะเป็นจิตเวชแนะนำก็ดูจะแรงไปหน่อยแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีกลุ่มคนที่มีประสบการณ์แล้วอาจจะมาแชร์ว่ามีลูกตอนนี้สิดีพักสักหน่อยสิดีแล้วก็เข้าใจเงื่อนไขของชีวิตเขาครับผมว่าตอนนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมันทำให้เขาวางแผนได้ว่าโอเคเราควรจะวางแผนในเรื่องของการคุมกำเนิดกันยังไงไม่งั้นมันจะก็เห็นใจผู้หญิงนะครับไม่งั้นง่ายหน่อยก็เธอก็กินยาไปเธอก็ไปฝังยาไปซึ่งจริงๆแล้ววันหนึ่งถ้าเขาจะตั้งใจมีลูกเนี่ย
อืม
ตัวแม่ก็อาจจะมีปัญหาก็ได้เพราะว่าไองานของเราอันนี้ที่เรามาแชร์กันเนี่ยครับมันไม่ได้พูดถึงเรื่องของโรคที่จะเกิดขึ้น จากภัยของการที่ใช้ยาคุมนานเกินไปซึ่งอันเนี้ยในอเมริกาครับมหาลัย MIT เขาจะมีการทำวิจัยเขาจะเอาตัวเซ็นเซอร์ไปใส่ไว้ในท่อน้ำเพื่อจะจับแล้วก็ในเซ็นเซอร์นี้พอเก็บข้อมูลออกมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าผู้หญิงในเมืองบอสตันเนี่ยกินพวกนี้เยอะมากแล้วเขาก็เอามาพยากรณ์ว่าจะป่วยเป็นโรคอะไรขึ้นมาในอนาคตซึ่งพอเห็นข้อมูลตรงนี้แล้วแบบโอ้โห
อืม
แล้วถ้าเขาป่วยแล้วถ้าเกิดเขาท้องหรือเขาไม่ท้องแล้วอายุเขาเยอะนี่ก็คือจะกลายเป็นเรื่องของตัวแนวโน้มปัญหาสังคมในระยะอีก 10-20 ปีข้างหน้าที่ต้องมาตามแก้อีกเพราะฉะนั้นอะไรที่มันสะดวกเกินไปมันสบายเกินไปมันก็จะนำไปสู่ปัญหาอนาคตได้เหมือนกัน
อืมนะคะก็เรียกได้ว่านวัตกรรมเราแน่นอนว่าวันหนึ่งก็ต้องมีการพัฒนาก้าวหน้าก้าวล้ำกันไปเรื่อยๆแล้วกัน
อย่าลืมติดตามชมรายการ NIA Live Update ทุกวันที่ 15 ของเดือนเวลา 1 ทุ่มนะครับ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NIA Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะ กดเลย